เจ ดี หรือ Job Description คือขอบเขตหน้าที่และความรับผิดชอบของตำแหน่งงาน และคำบรรยายลักษณะงาน เป็นเครื่องมือที่ใช้บรรยายลักษณะหน้าที่ความรับผิดชอบของตำแหน่งงาน และคุณสมบัติของคนที่ทำงาน เป็นหลักการในการประเมินการทำงาน ทำให้เห็นโครงสร้างการทำงานอย่างชัดเจน อีกทั้งยังเป็นเครื่องมือในการสำรวจค่าจ้างเงินเดือน ประเมินประสิทธิภาพการทำงานได้ดียิ่งขึ้น ทำให้มองเห็นศักยภาพการทำงานของพนักงานแต่ละคนได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนหางเรือที่จะพาเรือไปถูกทิศไม่หลงทางค่ะ Job Description ที่ดีควรเขียนจากผู้รู้ผู้ทำงานจริง ร่วมมือกันเขียนรายละเอียด ไม่ควรเกิดจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หลังจากนั้นควรทบทวนด้วยหัวหน้าอีกครั้ง Job Description ที่ดีควรจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันค่ะ หนึ่ง เขียน Job Description โดยนึกถึงหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้ปฏิบัติงานในตำแหน่งนั้นๆ สอง ต้องให้สอดคล้องกับตำแหน่งที่อยู่ในผังองค์กรตาม Organization Chart สาม ควรเขียนอย่างชัดเจนถูกต้องและครบถ้วนเข้าใจง่าย สี่ สั้น กระชับ ไม่ซับซ้อน ไม่เยิ่นเย้อ ตรงประเด็น ห้า กรณีใช้คำศัพท์เทคนิค ตัวย่อควรมีคำอธิบายกำกับให้ชัดเจน โดย Job Description ควรประกอบด้วย หนึ่ง ตำแหน่ง สังกัด โครงสร้างตำแหน่ง สายงานบริหาร สายงานบังคับบัญชา สอง วัตถุประสงค์ของหน้าที่รับผิดชอบ สาม ความรับผิดชอบหลักพร้อมรายละเอียดงานและเป้าหมายการทำงาน สี่ ความยากง่าย ความเสี่ยง ข้อควรระวัง ห้า อำนาจดำเนินการ หก การทำงานร่วมกับฝ่ายอื่น เจ็ด คุณสมบัติและทักษะการทำงานที่จำเป็น แปด ตัวชี้วัดผลงานหลักและความสามารถในงาน เรามาดูประโยชน์ของ Job Description ว่ามีอะไรบ้าง ใช้สร้างมาตรฐานในการสรรหา คัดสรร ว่าจ้าง หาคนที่มีคุณสมบัติตรงตามตำแหน่งที่เหมาะสม ใช้เป็นเกณฑ์ประเมินศักยภาพของพนักงาน ใช้ประเมินโครงสร้างการทำงาน เช็คความลื่นไหลในระบบการทำงาน ช่วยให้บริษัทอุดรูรั่วในทักษะที่ขาดได้ ทั้งยังช่วยให้ฝ่ายทรัพยากรบุคคล วางแผนพัฒนาทักษะแต่ละตำแหน่งงานให้ดียิ่งขึ้น ช่วยให้ทุกฝ่ายเข้าใจฟังก์ชันการทำงานได้อย่างชัดเจน สร้างความยุติธรรมในการจ้างงานทั้งพนักงานและบริษัทด้วยค่ะ รวมทั้งหมดนี้จะเป็นหลักการในการเขียน Job Description และประโยชน์ที่จะได้รับค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับทุกเรื่องที่เกี่ยวกับการจัดการพนักงาน ที่เจ้าของกิจการต้องรู้ น้องบีพัฒจัดให้